Three, two, one,
Let's go มีดบินต้องมาแล้ว จังหวะนี้มีดบินระเบิดก็ทำอะไรไม่ได้ มาเลย นี่เนี่ยเอา เฮ้ยทำไรทำไรทำไรเราเอาทำไรทำ อย่ายิงเลยครับ อย่ายิงเลยนะ ยิงเดี๋ยวฟันนะเว้ย เฮ้ยมีคนใช้ shotgun เหรอเราอะ เนียนนะเนียนเอ้ยเดี๋ยว โคตรไม่เนียนเลย คนเราแก้ตัวได้เรื่อยๆนะครับผมเฮ้ยจะพึบโอ้โห เฮ้ยจะได้ใช้มีดบินไหมเนี่ย เฮ้ยใครยิงโอ้เพื่อนยิงตกใจหมด นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ เออใครยิงใครยิงใครยิง นี่ไง โอ้ยจะได้ป่าโดนไข่บ้างไหมเนี่ย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ได้ อะไรแล้วโถเอ้ยเอ้ยจะมาฮึบฮึบฮึบเอ้ย อ่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันช้าไปมันช้าเกินไป โอ้โห เออตายก็ได้เนียนๆนะเนียนๆเนียนๆไปเนียนๆไป จังหวะนี้เลยนะครับ โอ้ยช้าช้ามากช้ามาก เอ้ยจะฮะ เอ้ย ใส่อย่างงั้นเถอะเนียนไปฮะเนียนไปเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โห ไม่ตายหมดเลย ยิงอย่างกากเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ <laughs> ว้าย โหโหโห ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวไปให้เองมามีมีเพื่อนมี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 เออ เออ
<laughs> Yeah, boy.
เออโอ้โหเกือบจะได้อีกคิวหนึ่งเอาใบมีดบินหมดแล้วฮะเหลือแค่ฟันได้อย่างเดียวแล้วเออ ต้องมาแหละตรงเนี้ยต้องมาสักคนเชื่อผมไหม เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เฮ้ยมันอยู่ข้างบนฮะ นั่นไงนั่นไงกะไว้ไม่มีผิดเพี้ยนกะไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเปิดมานะฮะเออเฮ้ยอะไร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 โอ้โหเปิดอ่าหลังแอนอุตส่าห์เปิดสวยๆแง้มเอ้ย โหแล้วผมบอกตรงผมจะออกไปยังไงวะเนี่ย <laughs> ออกโคตรยะมีแน่นอนอ๋อไม่มีไม่มีตรงนี้ท่านผู้ชมเอาแล้ว เอ้ยโอ้โห ได้ได้ไงวะน่า ว้ายเยอะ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 แบบเยอะโคตรโคตรเพื่อนเยอะโคตรโคตร help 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 me please help me please help me โอ้โอ้เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนตรงนี้ตรงนี้โอ้โอ้โห แอบเนียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ต้องมีแหละ ต้องมีใครสักคนที่แบบเสี้ยนอยากเข้ามาในบ้านแหละ โดนแน่บอกเลย โดนแน่ นี่ไง <laughs> ไอ้ไอ้ เออมีเพื่อนคอยสอนนี่ดีๆนะครับผมแต่ผมคงสอนใครไม่ได้ <laughs> เพราะว่า ใช้มีดอยู่แนวหน้าเลยเอ้ย จังหวะนี้ฮะ ต้องมีแหละ ต้องมีแล้วนะ
A few moments later.
อ่ารอนานแล้วนะ นี่ไง <laughs> เอ้ยใครยิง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  ใครยิง โอ้ย ร้อนร้อน ไหว อุ้ย
ก็
ไม่ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว นี่ไง แชป โอเคฮะ วาย ผิดคิวโอ้ยผิดคิวนิดหน่อย <laughs> ตะกี้ลนสงสัยผมต้องเล่นแบบแกล้งตายแล้วเอ้ยจะเบื่อ จู่ๆก็ตายแบบนี้นะผม อาจจะได้อาจจะหลอกได้เอ้ย อะไรทำอะไรกันเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยเอ้ยตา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 ยอยู่ตายอยู่ ตายอยู่ <laughs> เนียนเนียนเอ้ยจะมาตายตายตาย เงียบ เอ้ย